มีวิธีดันคลิปเก่าให้กลับมาปังอีก มือใหม่อยากรู้ไหมคะ ตามปูไปดูกันเลยค่ะ ให้เพื่อนๆอัดคลิปให้เรียบร้อยนะคะ แล้วมาที่หน้าก่อนที่เราจะโพสต์ค่ะ เป็นหน้าที่เราเขียนแฮชแท็กก่อนโพสต์นะคะของปูเขียนว่าวิธีดันคลิปเก่าให้กลับมาปังค่ะนะคะ ติดแฮชแท็กให้เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ กดมาที่คำว่าวิดีโอค่ะ นะคะให้เราไปเลือกวิดีโอที่เราอยากจะให้คนกลับมาเห็นอีกกลับมาปังอีกนะคะปูใช้วิธีนี้ทุกครั้งเลยนะคะ ก่อนที่ปูจะโพสต์วิดีโอทำได้พ่วงไปได้3คลิปนะคะ คลิปไหนที่เราอยากจะให้กลับมาปังอีกนะคะ ปูเลือกคลิปนี้นะคะ1นะคลิปที่2ค่ะ กดเข้าไปที่คำว่าวิดีโออีกรอบนะคะ ไปปูเลือกคลิปนี้เลย อ่ะคลิปที่3ค่ะ เลือก3คลิปนี้นะคะ ได้แล้วค่ะทั้ง3คลิปที่จะให้เพื่อนๆได้กลับไปเห็นคลิปของเราอีกนะคะลองทำกันดูนะคะ ไม่ยากเลยมือใหม่นะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดหัวใจกดคอมเมนต์กดแชร์ด้วยนะคะ มาดามปูรอบ TikTok ค่ะ